สวยมากมั้ง ภูเก็ตมันเป็นยังไง <laughs> ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงตบไม่ถึง ตบไม่ถึงตบไม่ถึงลำสุดแล้วไม่ถึง มีแต่คนคิดถึงเนี่ย ภูเก็ตมันโอ้โหเนาะ ทะเลมันเค็มไม่ใช่เหรอ กลั่นแกล้งเนาะ
เงี้ยแม่แม่นั่ง
ไม่อับอายปลาในน้ำนะ
เงี้ย
<laughs> ไหนของฝากกู ภูเก็ต มึงเอาอะไรมาฝากกู
ไม่มีวะ
ไม่มีด้วย จบ จบนะจ๊ะ ขายของ เลหวานมาก
ตอนนั้น2 ทุ่มกว่า
พี่ลุงสวัสดีค่ะเพื่อนมีความสุขแล้วก็มีความสุขไปด้วยคืนนี้ ว่า
มาบอกว่าไม่ต้องอ้วนมากกว่านี้แล้วพอแล้วนะ ไอเลยบอกว่าพี่ไม่ต้องอ้วนไม่ต้องมากกว่านี้แล้วเท่าพี่ฝันพอ ไม่ฝันอะไรกำลังดี อันว่ามึงอ่ะ
หลานทรยศ พี่บุ๋ม พี่ชมพู่สวัสดีค่ะ คิดถึงน้องไหมล่ะคิดถึงพี่เหมือนกันคิดถึงก๋วยเตี๋ยวมาก เดี๋ยวขวัญดูคิวให้นะคืนนี้นะพี่ส้มจี๊ด ต้นไอเช็ค ขอกระจกหน่อยดิ กระจก เรียกหลานเรียกเติ้ลวะล่ะ เป็นคนแบบไหน ลืมเอากระจกมา วันนี้เป็นนางโกงสองฉาก วันนี้เป็นนัดใจดี วันนี้ผู้ชนะใจนางค่ะ สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้โหกรุงเทพฟ้าใส ทะเลมันหวานมากเลยเนอะ ทั้งคู่แหละ ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ มีรางวัลพิเศษด้วยโอ้พี่น้ำจีด เดี๋ยวขอดูคิวให้นะอยากไปทุกที่เลย มาค่ะพี่แนทมานุมานุ่นมาเติ้ลมาค่ะตองตองมา วัดบางจากค่ะ นนทบุรี พวกมันเป็นกำลังใจให้ขวัญบ้างนะ ใครจะประเดิมใบที่51เอ๊สวัสดีค่ะ
ได้มั้ง ได้
อ๋อ เขาจ้องอยู่แล้วแหละจ้องอยากให้เล่นนะนั่นน่ะ แม่ใหม่ชอบ
อะไรวันเจี๊ยบอะ เจ็ดอะ แหลมพรหมเทพใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่เหรอ แต่พรหมเทพอะ
เลยไม่ได้ไว้นั่นหนอน
แสดงว่าไปถ่ายตรงหาดลาวัย
เนาะ
ได้ไปถ่ายแบบ
วันนี้
หาดบานาน่าหาดบานาน่า
ลาวัย พัฒนาบี
เจอกันนวันได้เลยพี่ผู้ เอาก๋วยเตี๋ยวมากินด้วยได้ปะ
เติ้ลเขาไปลองแล้วนะ
เอาอีกป่ะพี่
มาลองใหม่กัน
เติ้ลไปลองแล้วรอบนึง <laughs> ใช่ไม่ใหม่ จองอยากให้เล่นน้อยหน่า22มีงานที่บ้านพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะ หนึ่งแดง อีก9แดงจะได้6เผา ตะเภาทอง4ไปค่ะ ได้เลยพี่ชมพู่51แดง เจอแม่จันแสงส่องหรือเป็นเชื้อชาติทายาท ทำไมแม่โอนไป